ประสานงานไว้นะครับขอความกรุณาอยู่ในห้องประชุมด้วยนะครับเพราะเวลาเรียกชื่อท่านจะได้สมเด็จ ของพระองค์ท่านนะครับ ท่านผู้ราชการและโครงการคลินิกมหาดไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้
ไทยมาโดยตลอด เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณา
ราชานุเคราะห์ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ที่งานส่งเสริมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้มีความสามารถทำการผลิตการเกษตรได้มีพิธีเปิดงานโครงการคลินิกเคลื่อนที่ในคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เพื่อให้บริการด้านการเกษตร
ซึ่งกระทรวงเกษตรถือเป็นโครงการที่สำคัญ ตามนโยบาย ดำเนินงานอย่างบูรณาการและต่อเนื่องมาโดยตลอดในทุกจังหวัดทั่วประเท
ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ศผู้นำท้องที่ พี่น้องเกษตรกร และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีอย่างยิ่ง ด้านปศุสัตว์ด้านประมงและอื่นๆซึ่งเป็น หารือคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ทางโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระโอรสาธิราช
นะครับก็เป็นพันธุ์พืชซึ่งได้รับการสนับสนุนต่อไปนะครับจะเป็นตัวแทนนะครับ รับมอบพันธุ์กรมประมงครับสำนักงานประมงจังหวัด จันเพ็ญครับ ท่านที่สาม ท่านที่ห้าท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ครับ
เข้าไปนั่งในหอประชุมได้เลยนะคะตอนนี้
ผมหรอก ผมพูดยังได้อยู่นะ แล้ว
สำหรับพี่น้องที่มาจากที่ต่างๆนะครับ ก็ มีทั้งสทนะครับสมาชิก